มาครับวันนี้เรามาอ่อมหอยกัน อ่อมหอยนี่อ่อมแบบอีสานนะครับ จะอ่อมทั้ง ตัวหอยทั้งเปลือกเลยนะครับพูดง่ายๆดังนั้นแล้วเราต้องล้างนะครับ ขั้นตอนสำคัญมากนะครับ ต้องล้างเปลือก ล้างอะไรให้สะอาดนะครับ ตรงนี้ 3-4 น้ำไปเลยครับ จนน้ำใสเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะแช่หอย แล้วนี่ผมก็ล้างมาหลายน้ำนะครับ เราต้องแช่ข้ามคืนนะครับ เพื่อจะให้หอยคายดินนะครับ เพื่อความสบายใจ เวลาเราแกงนะครับ เสร็จแล้วก็มาล้างอีกสัก 3-4 น้ำนะครับ ก่อนที่เราจะไป ต่อยตูดมัน นะครับ ต่อยตูดออกเพื่อจะได้เวลาเราจุ๊บนะครับจุ๊บจุ๊บจะได้ออกง่ายๆนะครับ ไม่งั้นมันจุ๊บไม่ได้นะครับ ไม่ตัดตูดมันนะตัดตูดให้มันเป็นช่องเป็นรูให้ลมเข้านะครับ อากาศเข้า ล้างกันไปเลยครับ ทีนี้สัก 3-4 น้ำ นี่ผมจะเลือกตัวที่มันตายและก็เน่านะครับ ตูดมันจะลอยนะครับ ตูดมันจะตั้งเป็นเส้นตรงนะครับ เวลาเราใส่น้ำเยอะตูดมันจะตั้งเป็นเส้นตรง เราก็หยิบออกครับ ตัวที่มันตาย แล้วก็ล้างต่อครับ นี่ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เป็นกรรไกรสำหรับตัดทำอาหารนะครับ ตัดกระดูกนะครับ ตัดกระดูกไก่ ตัดขาไก่ ตัดซี่โครงไก่นะครับ ตัดปลาครับ นี่ง่ายๆ กรรไกรสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะครับนี่ ซื้อติดครัวครับ ไม่งั้นลำบากครับ นี่เพิ่มความสะดวกสบายให้กัน ทำกับข้าวเราได้ด้วยครับ ไม่ต้องใช้มีดมาเฉาะตูดให้ลำบากครับ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งครับที่ต้องใช้เวลานะครับ เพราะต้องตัดตูดทุกตัวนะครับ ตัดเสร็จก็จะไปล้างอีกน้ำหนึ่งนะครับ เพื่อล้างพวกเปลือกหอยที่มันแตกออกนะครับ แล้วก็ไปแกง นี่ก็คือผักที่เราจะแกงอ่อมรวมไปกับหอยนี่แหละครับ มีใบชะพูครับ เป็นนางเอกที่เหลือเราก็ใส่ตามชอบครับ ใบแมงลุงแมงลักอะไรเราก็ใส่เข้าไปครับ มีชะอมนะครับ ตามที่เราชอบเลยแหละครับ ที่เหลือ นี่ก็เป็นข้าวเบื่อครับแถวบ้านเรียกข้าวเบื่อ แล้วก็พริกนะครับ ผมจะลวกหอยทิ้งก่อนนะครับลวกน้ำ ทิ้งเพื่อให้ฝาหอยมันจะเปิดนะครับ เพื่อเครื่องปรุงจะได้เข้าไปในตัวหอย จะได้มีรสชาติที่อร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็ถึงรสถึงชาตินะครับ แล้วก็ความสะอาดด้วยนะครับ นี่ ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะครับ เวลาเราแกงอ่อมเราก็ต้องไม่ต้องใช้เวลาอ่อมนานนะ ตอนนี้เราลวกไปให้มันสุกไปก่อน แล้วค่อยไปเทน้ำออกนะครับ เอาแต่ตัวหอยไปแกงอ่อมนะครับ นี่ได้เวลาก็เทออกเลยนะครับ เทเอาน้ำออก เอาแต่หอยพักไว้เพื่อจะได้ไปแกงอ่อม นี่ครับ อร่อยครับทีนี้ แต่พวกเปลือกที่มันแตกก็จะไปก็ออกไปด้วยนะครับ นี่น้ำยานางก็ต้มลงไปเลย ต้มน้ำยานางให้เดือด ใส่ข้าวเบื่อที่เราตำไว้นะครับข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้ แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะครับ เพื่อจะเป็น ทำให้เป็นแป้งเหนียวนะครับ ทำให้เครื่องปรุงแล้วก็น้ำ เข้าไปจับ ในตัวหอยนะครับ จะได้อร่อย ได้รสได้ชาติ ถึงรสถึงชาติว่าอย่างนั้นครับมีน้ำปลาร้าครับปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาผงชูรสเรานี่แหละครับ อาหารอีสานทำง่ายๆครับ สไตล์บ้านผมเองนะครับ มีอะไรใส่ลงไปนะครับ นี่ ปรุงกันลงไป นี่พอน้ำเดือดแล้วปั๊บ ใส่หอยนะครับ นี่ที่เราพักไว้ใส่ลงไป เราต้มไปอีกไม่นานนะครับ เพราะเราต้มแกงไปแล้วต้มทิ้งไปแล้วรอบหนึ่ง เปลือกก็จะออกนะครับ เปลือกฝาปิดไอ้ตรงที่ ปิดฝาหอยไว้นะ มันก็หลุดออกไปครับ ทีนี้เหลือแต่น้ำต้มก็จะได้เข้าไปนะครับ ตามที่เราแกงจะเข้าไปในตัวหอย มันจะได้รสได้ชาตินะครับ ถึงรสถึงชาติจะอร่อย นะครับ นี่ก็ผักใส่ลงไป พอผักสุกแล้วก็ ขึ้นเลยนะครับ เป็นอันเสร็จเลยนะครับ ถ้าผักสุก เพราะว่าหอยเราก็สุกอยู่แล้วนะครับ นี่ หอมเลยนะครับ หอมกรุ่น หอมกรุ่นทั่วบ้านนะครับ นะหอมจริงๆนะครับนี่ครับอ่อมหอยนี่สุดยอดเลยครับพริกใส่ไม่เยอะนะครับ ที่บ้านไม่ค่อยทานเผ็ดกัน ถ้าชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกลงไปอีกเยอะๆนะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับทำกินใครทำกินเรานะครับ <laughs> แล้วแต่เราชอบนะครับ ให้ถูกใจเรานะครับ ใส่ลงไป ตักเสร็จแล้วก็เตรียมตัวขึ้นจานเลยนะครับเนี่ย ได้แล้ว หอม หอมหวนชวนดมนะครับ ทีนี้ก็จุ๊บๆกันเลยทีเดียวเรียกหอยจุ๊บหอยขมนะครับ อร่อย ทำทานกันได้ครับ
หอมผักอีตู ผักกระแยง
แถวบ้านนอกเราก็หาเองได้ แถวนี้ก็ซื้อครับ มีที่หาอยู่ครับ แต่มันน้ำมันยังเยอะอยู่ แถวอ่างบางพระอ่างหนองคอนะครับ แถวนี้มี ที่หาเหมือนกัน เราไม่มีเวลาก็ซื้อครับ อุดหนุนกัน นี่นะครับ ได้เวลาขึ้นจานครับ นี่ ตักมาเต็มแล้วครับนี่ ได้เวลาอร่อยครับ เวลาที่รอคอยนี่แหละครับ การทำกับข้าวก็ได้เวลารับประทานนี่แหละครับ เนี่ยสุดยอด
หมด อืม เยี่ยม